สวัสดีครับ วันนี้ออกเดินทางอีกแล้วครับ วันนี้เราจะไปงานบุญกันครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า วันนี้เนี่ย จะพาไปเที่ยวที่ไหน ตามครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มารับสมาชิกตัวน้อยของเรา หนึ่งคนคือชื่ออะไรบอกเขาเร็ว
ซาจิ
ซาจิซาจิแปลว่าอะไรแปลว่าซาจิ นี่ครับวันนี้เรา นี่พ่อซาจิครับ
พ่อซาจิครับพ่อซาจิ
พ่อซาจิ อันนี้อาซาจิครับ <laughs> เดี๋ยวเรา จะไป ตัดอยู่ตรงไหน
ฮะ เจ็บมันจะเจ็บนิดนึงเหมือนกันหายแป๊บเดียวเวลา
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วครับ
อ๋อคลองโคนครับผม คลองโคนจังหวัดอะไรครับ สงคราม สมุทรสงครามครับ
กาแฟสดของคน
อร่อยไหม
อร่อยที่สุด กาแฟสดของคน อร่อยที่สุด
หนูกินยัง
กินแล้ว
กินได้เหรอกาแฟเราเป็นเด็กอ่ะ ฮะ กินได้เหรอ ฮะ
ไม่ได้
กินไม่ได้แล้วรู้ได้ไงว่าอร่อย
ตาเล็ก
ฮะ
ตาเล็ก
<laughs> ปลาหายไปไหน ใครข้างหลังใคร แม่ซาจิ
ฮัลโหลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อถั่วแระเข้ามาเขาก็ต้องมาทำ
นี่ไงถึงแล้ววัด
นะก็มีป้าย
โอ้บึ้มเลย
บอกแล้วว่ารถติดโอ้
เข้าไม่ได้
โอ้ตอนนี้เรามาถึงหน้าวัดแล้วนะครับ รถติดแล้ว
ต้องจอด ตรงนี้แล้วเดินเข้าไปเหรอ
ครับ
ครับ อาจจะต้องจอด
เจอธงแล้วถ่ายธงก่อนอเล็กหนูเจอธงนี่ ช่างภาพเหรอ ไม่ใช่ช่างภาพนะ เป็นรูป
ตอนนี้รถติดนะครับก็เลยต้อง เลี้ยวมาจอด บริเวณ ด้านหน้าวัดเนี่ยห่างกี่กิโลอ่ะ
200 เมตร
200 เมตรโอ้ยจิ๊บจิ๊บ
<laughs> สองสหน้าใกล้หน้าใหญ่โกรธเลยนะ
ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ถือให้แม่แป๊บนึง
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
เสร็จแล้วมาไว้ตรงนี้เลยครับนะมุมราคานะครับอาร์ตมาตรงนี้ครับ
ตอนนี้เดินมา
ครับ
วัดแล้วนะครับ
ต่อหลักห้าครับเมื่อกี้บอกหลักห้านะฮะ เชิญครับคุณยายทำอะไรครับเมื่อมุมหลังคาโบสถ์นะครับ ก็โบสถ์จะสำเร็จรุ่ร่วงลงได้ก็หวังแรงใจแรงศรัทธาจากบรรดาญาติโยม
วัดเพชรสมุทรวรวิหาร พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสมุทรวชิรโสพลเจ้าคณะตำบลแม่กลองวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ท่านพระครูสาครพิพัฒนาพร
ช่วงนี้ก็ได้
เจ้าคณะอำเภอบ้าน
ตัด ที่ทางด้านพิธีการให้ ประชาสัมพันธ์ ทางด้านฝ่าย
อ๋อ2 กับ 3ใช่ไหมครับใช่ครับ2 กับ 3ทั้งคู่ครับ
มะยังพันเตวิสุงวิสุง
ครับตอนนี้ผมก็พามา
กายมาสัมพุทธัสสะ
ถึงในเต็นท์นะครับดูบรรยากาศ
นะโมตัสสะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจ
นับกันเสร็จแล้วนับกันเสร็จแล้ว
ครับตอนนี้นะครับหลวงพ่อ พระครูสมุทรอุทิคุณ และก็
เจเอามือออกลูกปล่อย
ท่านดร.สุเทพตันติรจติก็กำลังเข้าไปนะครับ
เท่าไหร่นี่
2,600
26,000
ท่านนี้ท่านวางเลิกเตรียมแล้วนะครับเดี๋ยวหลวง
26,560 บาทครับผม
ดูหน้าคนทำบุญดูหน้าคนทำบุญครับ
พ่อท่าน โปรยพระเกศดอกไม้ ที่
เหงื่ออาบทำบุญเหงื่ออาบ
ท่าน ที่
มามาด้วยมามาด้วย
แท่นวางศิลาฤกษ์วางศิลาฤกษ์พิธี
นี่ครับ ก็จะมี แผ่นทองที่ร่วมกันทำบุญ ก็จะให้เขียนชื่อนะครับแผ่นทองนี้ก็จะ ไปอยู่ในฐานขององค์พระประธาน นี้ประธานกำลังวางศิลาฤกษ์นะครับ ชื่อดร.สุเมธ ไม่ใช่สุเมธแอนด์ปังนะ ไม่ใช่ตอนนี้
ค่ะสำหรับผู้ที่มีแผ่นทองนะคะ แผ่นโภคทรัพย์1 ถึง 15นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านไปวางเลยนะคะ แล้วก็ครั้งละ
อุทิศส่วนกุศลและรับพร
ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุ วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะ สัพพิติโย วิวัชชันตุสั
สวัสดีครับ นี่ที่คลองโคนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ก็ ทำบุญเป็นที่เรียบร้อย
สาธุครับ
สาธุ ดูเด็กงอแงครับ
อนุโมทนาเด็กงอแงฮะ
หาเด็กไม่เจอครับ เด็กแอบอยู่
เด็กงอแงหนึ่งตัวเอ้ยหนึ่งคนครับ
เด็กพูดไม่รู้เรื่อง
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
ก็ แวะปั๊มข้างนอกล้างหน้าล้างตากันให้สดชื่นแล้วก็
เดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยววัด ปตท
มันพอจะจบ แล้วเราก็จะแยกย้ายกัน
ถ้ามีโอกาส
ตามอัธยาศัย
ใครที่มีอำนาจ ในด้านปตทปิโตรเลียม แห่งประเทศไทยนะครับได้ดูคลิปนี้ คุณช่วยทำยังไงก็ได้
ให้น้ำมันถูก
ให้น้ำมันมันราคา ปกติเหมือนชาวโลกเขาอะครับ คือ
ได้มาตรฐาน
พวกผมไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่แต่เดือดร้อนมากๆครับ สัตว์จะลิตรละ50แล้วครับ ออกรถครั้งแรก เติมครั้งแรกจำได้เมื่อ8 ปีที่แล้วเติมน้ำมันไป730 บาทถังหนึ่ง ตอนนี้ 1,500 ยังไม่อยู่เลย
1,800ยังไม่อยู่เลย
ไม่รู้ว่า
จะแพงไปไหน
มันจะแพงไป หาพี่หาน้องมึงที่ไหนกันครับ
อาจีแกะปาก
ฝากด้วยแล้วกันนะครับ